ทุกคนทุกคนวันนี้ครับของของผมมาแล้วครับของของผมที่ผมสั่งมานะครับโอ้โหมันช่าง เล็กเหลือเกินนะครับมันจะเป็นอะไรนะครับไปติดตามดูกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับผมเปิ้มจากเปิ้มมีทูเอชดีนะครับวันนี้ครับผมก็สั่งเอ่อของจาก CGM48 มานะครับมันน่าจะเป็นนะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับมันคือ photoset ของซิงเกิลมะลินะครับซึ่งเป็นซิงเกิลที่สามของ CGM48 นะครับจะเป็นยังไงนะครับไปแกะกล่องกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้ครับเราก็วางอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะมารีวิวกันเลยครับ ต้องแกะก่อนนะครับอย่างแรก แต่ผมใช้คัตเตอร์ไม่ควรใช้ที่บ้านนะครับ ถ้าใช้ แล้วเป็นเด็กนะครับ ผู้ปกครองควร ให้คำแนะนำนะครับ เปิดกันเลย ทาดา แล้วก็มีของที่อยู่ข้างในนะครับ ก็มี เหล่าเซตที่ซื้อมาทั้งหลายนะครับ แล้วก็ กล่องที่ตอนนี้ไร้ค่าแล้วครับ ก็ นั่นแหละครับ นี่ครับเราก็เอ่อแกะกล่องจากกล่องนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะ photoset กันนะครับ เป็นเซตเซตอันแรกเลยนะครับ เราก็มาอันแรกกันเลยครับ ดูกันเลยครับว่าเราจะได้ใครนะครับ คนแรกนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดตรงนี้ก่อนครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเปิดอย่างเงี้ยครับ คนแรกนะครับ โอ้ มาดูกันครับ ใครครับ ปิ๊ง เราได้ปิ๊งนะครับ ใบแรกนะครับ ปิ๊งนะครับ ใบที่สองจะเป็นใครนะครับ เอ่อ กระดาษครับ ใบที่สองนะครับ เอากระดาษครับ เฮ้ย แองเจิลนะครับ ใบที่สองก็คือแองเจิลนะครับ ใบที่สาม ใบที่สามเป็นใคร เฮ้ย ใครอะ เหมย เหมยครับนี่ครับ นั่นแหละครับ ใบที่สี่ ใครครับจะเป็นใคร สิตาครับ คนนี้นะครับ สิตาครับ พร้อมกระดาษ รูปสุดท้ายนะครับ แชมพูนะครับ ใช่ครับ แชมพูครับ หมดแล้วครับ เซตแรก เซตหนึ่งจะมีห้าใบนะครับ อย่างนี้ครับ เซตหนึ่งจะมีห้าใบ ไปดูเซตต่อไปกันเลยครับ เซตที่สอง เปิดตรงนี้ครับ เปิดชิ้นแผ่นแรกเลยครับแผ่นแรกจะเป็นใคร อู้แชมพูอีกแล้วครับ เหมือนกับอันสุดท้ายที่เราได้เมื่อกี้นะครับ อันที่สองจะเป็น มีนนะครับขอโทษครับที่ผมไม่ได้ให้ลุ้น คนที่สามนะครับ เอาเห็นแล้ว มิวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับใช่ครับมิวครับ คนต่อไป เป็นใครอุ๊ย ตาปะเนี่ย อ๋อสิตานะครับเหมือนเซตก่อนเลยนะครับ คนสุดท้ายนะครับ มีน่านะครับมีน่านะครับใบสุดท้ายของเซตที่สองนะครับ หรือเปล่า ใช่ครับเซตที่สามนะครับไลเซตรองก่อนสุดท้ายนะครับ จะเป็นใครนะครับ คนแรกนะครับ โห ดูเหมือนจะเป็นเจดานะครับคนนี้ครับเจดานะครับใช่ไหมครับ ใช่ครับคนนี้เจดานะครับคนแรกของเซตที่สามนะครับ อันต่อไป นะครับ ดูท่าทางจะเป็นปาริมะนะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ เซตที่สามเอ้ยใบที่สามนะครับ ขอได้คันนิ้งหน่อยครับสักใบ เฮ้ย ดูท่าทางจะได้ออมนะครับคนนี้นะครับ ออมนะครับ ใบที่สี่นะครับ อืม ใบที่สี่นะครับจะได้ใคร แม่มันแกะยากจังเลย ได้ เคียร่านะครับ ใช่ครับเคียร่านะครับคนนี้นะครับ ใบต่อไปนะครับ ใบสุดท้ายของเซตที่สามนะครับ เป็นใคร ดูออกไหมครับใครครับ ดูออกไหมครับ น้องพิมพ์ครับ ก็หมดแล้วนะครับกับเซตที่สามนะครับ ก็มา เซตสุดท้ายแล้วนะครับเอ่อ หวังคันนิ้งนะครับแต่ว่า เอ่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อใหม่ <laughs> โอเคครับคนแรก คนแรกนะครับ บอกไหมครับ เจ เจ ครับ คนนี้ครับ ใบแรกของเซตสุดท้ายครับ เจ เจ ใบที่สองนะครับ อ๋อ นี่กระดาษเปล่าครับ ใบที่สองนะครับ ใครครับ ดูออกไหมครับ เหมยนะครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เหมยครับ ต่อไป ใครครับ นีน่านะครับ ได้อีกใบเดียวนะครับ จะครบคอมหนึ่งแล้วนะครับ คนต่อไป ดูออกไหมครับ ดูเหมือนจะเป็นมามิงนะครับ คนต่อไปก็คือมามิงนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับ จะเป็นใครโอ้ดูเหมือนจะเป็นมามิงเหมือนกันครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับมามิงนะครับ ดูเหมือนหมดแล้วนะครับสำหรับ เอ่อ สี่เซตนะครับ ผมได้ซื้อมาสี่เซตนะครับ แล้วก็ได้ไม่ได้คันนิ้งนะครับ เสียใจอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้น้องพิมพ์นะครับ ก็ดีครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบใจนะครับ แล้วก็อยากทำให้ผมทำเอ่อ unbox หรือรีวิวพวกของที่มาจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด หรือ CGM48 นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยได้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เสร็จแล้ววันนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ